หนูอยากได้หนังสือแบบหนึ่งครับเพราะว่าหนูได้ไงอ่ะเพราะในนี้มีแต่หัวตะเพยอืมหนูได้ไงอยากได้หนังสือแบบไหนแบบว่าระบบเดินน้ำในสวนน้ำเดือดก็นี้ไงมันมีน้ำเดือดมันก็น่าจะมีทั้งสองแบบนะลูกระบบเดินน้ำอันนี้หน้าปกชื่ออะไรหน้าปกระบบเดินน้ำในสวนระบบ และบบให้น้ำในสวนมันไม่มีเหรออันนี้มันมีแต่อะไรไ,ไแน,น,นแล้วหน,หนูอยากได้เป็นแบบไหน,นมันน่าจะมีนะพ่อเนาะคือถ้าเดินอยู่แล้วในสวนนะม,มันก็ต้องมีสองสองแบบสิลูกหนูหาไม่เจอเปล่า ก็รถยนต์เหรอเพราะว่าน้ำหยดกับสเปรย์มันต่างอะไรนั่นก็น้ำหยดกับสเปรย์สเปรย์มันแค่กระจายแล้วหนูคิดว่าถ้าหนูมีน้ำจำกัดหนูจะใช้น้ำหยดหรือสเปรย์ทำหยดเพราะมันน้อยดีทำไมไม่ใช้สเปรย์ล่ะก็น้ำมันจะหมดไงถ้ามันไม่ค่ออกอโอน้ำมันจำกัดใช่ไหม หนูเอรไม้หนูเจอแต่สเปรย์น่าจะเป็นเครื่องแบบเนี้ยมันมันต่างกับที่หนูมียังไงอ่ะมือเก้าน้ำมันมาแล้ก็ดันแล้วก็กระจายเยอะมันมันเขาเรียกอะไรนะมันผุผุโพลๆหรอเข้ามาเวลาใช้อ่ะเหรอแล้วหนูรู้ได้ไงหนูไม่เคยเห็นเคยใช้เลยเคยไปดูมัน อ๋ออเหน,น,นูเคี้ยวข้าวก่อนครับแม่ังแม้ฟังไม่รู้เรื่องเลเคี้ยวข้าวก่อนมีนนยอยู่บรุรีรูหน่อยว่าห่าจะเป็นอันไหนบบนีนบ้กับหรือว่าบบนี

หนูรู้ได้ไงอ่ะพ่อเคยบอกหนูอืม,มอีนนี้รัมีด้วยแหละอันนี้แรงมากกัมี้นที่รัศมีอืมอันนี้เรียกขวัญไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็รังเอนนอหนก็ไม่รู้เหมือนกันอุ๊ยน่าจะเรี้ยงก่นให้ทายว่าไหนเคลื่อนไหนให้ทายจะใคร อนี้ัวสเปย์ว่าอันนี้นนคืออะไรจะเป็นเคกอเดสร็จไปอะ <S <S 2> <S 2> ไดมดันไม่ขาดแล้วลูกแบบนั้นอะน ไม่มีเลยเหรอถ้าแม่เจอหนังสือน้ำยนตเดี๋ยวแม่ซื้อให้รับกันโอเคไหมโอเคบบนี่แหละก็คือที่เราทำไหนอะเป็นหัวอะไรอ๋อที่ทำที่ต้นใเนี้เหรอดเี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยเบกอ๋อแบบนี้เองเบีกต้นมันเดื่อไม่ใช่เบีกสตีท